ดีจ้าทุกคนอยู่กับช่อง TU Ta ที่มีมาสคอตชื่อมู๋ทะนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Zenless Zone Zero พร้อมกับกิจกรรมใหม่นะทุกคน นั่นก็คือกิจกรรมบันทึกการประจนภัยของขวดคว้าฝัน ตำนานเล่าขานว่าที่ริมทะเลสามารถรับการสื่อสารจากช่องทางขอพรพิเศษของเทพสมุทรได้ แบงบูที่สนใจโปรดมารวมตัวกันที่แฟนตาซีรีสอร์ทด้วย โอกาสมีจำกัดมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะ เป็นกิจกรรมที่ log in รายวัน แล้วก็เป็นกิจกรรมใช้แบตเตอรี่เพื่อมาปลดล็อกของรางวัลนะ ก็อย่าลืมรีบไปเล่นกันนะ วันนี้เพิ่งมาวันแรกเหลือเวลาอีก สิบเก้า วัน แต่ว่าก็อย่านิ่งนอนใจไปนะทุกคน ไหนมาดูซิว่ากิจกรรมนี้มันคืออะไรสวัสดีนะ เจ้ากูรี่บุตรแห่งเทพสมุทรอยู่ตรงนี้ จริงเหรอ ท่ามกลางฝูงชนที่แออัดบนชายหาด แบงบูตัวหนึ่งกำลังโบกแขนกล่าวสุนทรพจน์อยู่ท่าทางชำนาญน้ำเสียงฮึกเหิมดูราวกับเป็นผู้นำโดยกำเนิด เอาเป็นว่าด้วยแผนการร้ายของพี่น้องจอมเจ้าเล่ห์ข้าจะต้องมาเร่ร่อนอยู่ที่นี่ ถูกขังอยู่ในร่างกายที่อ่อนแอไร้เรี่ยวแรง แต่นี่ยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว เมื่อวานนี้เอง เทพสมุทรได้ส่งหญิงสาวผู้มีพลังสื่อจิตสื่อวิญญาณมาในฐานะทูต เพื่อส่งมอบโองการอันสูงส่งแก่ข้า อืม เอาอีกแล้วพูดจาเพ้อเจ้อเป็นครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนะกรีจากพอร์ตเออร์พีทหรอ แบงบูน้อยที่เชี่ยวชาญในการตบตีกับตัวเองอ๋อดีใจที่เจ้ายังจำข้าได้ คนใจดีที่เคยผูกมิตรกันมาอ๋อนั่นคือฉันกับลอจิกคออีกครึ่งหนึ่งของฉัน แบงบูที่อยู่ตรงหน้าพยักหน้าทักทายให้คุณ จากนั้นก็กลับไปกล่าวสุนทรพจน์ต่อ ข้าแบงบูผู้เป็นบุตรแห่งเทพสมุทรที่สูงส่งที่สุด จะประกาศบัญชาอันยิ่งใหญ่จากมหาสมุทรแก่ทุกท่าน ช่องทางสื่อสารกับเทพเจ้าจะถูกเปิดใช้งานอีกครั้งขอเพียงทูตใจดีที่อยู่ตรงหน้าผู้นี้โยนขวดที่บรรจุพลังของเทพลงสู่ทะเล ฮะ ฉันเหรอ นี่มันมัดมือชกชัดๆเลยนะ มนุษย์ไม่มีสิทธิ์สงสัยในบุตรแห่งเทพสมุทรผู้สูงส่ง โชคดีที่ข้ามีจิตใจกว้างขวาง จึงอภัยให้กับการกระทำล่วงเกินของเจ้า จงรับภารกิจของเจ้าเสียเถอะ และนำคำอธิษฐานจากใจของข้าส่งไปถึงเทพสมุทรผู้ยิ่งใหญ่ ท่านเทพจะประทานพรให้แก่ผู้ศรัทธา และเมื่อได้รับคำอธิษฐานที่สิบสี่เมื่อนั้นจะนำพาเข้าสู่การเดินทางกลับบ้านเกิด โอ้ย เทพสมุทรช่วยทำให้โค้ดสองบรรทัดนั่นกลับมาเป็นปกติได้ไหมนะ <laughs> นี่ มีขวดคว้าฝันใหม่ที่ยังไม่ได้ใช้ Log in รายวันเพื่อรับขวดคว้าคว้าฝันหนึ่งขวดนะทุกคน ก็คือวันหนึ่งเราได้สองขวดจากการใช้แบตเตอรี่ แล้วก็การ log in เข้าเกมเนาะ นี่เมื่อใช้แบตเตอรี่ชาร์จเป็นครั้งแรกของวันจะได้รับขวดคว้าฝันเพิ่มเติมอีกหนึ่งขวด สะสมการโยนขวดคว้าฝันเพื่อรับรางวัลเป็นโพลีโคม เขียนขวดคว้าฝัน อยากช่วยแบงบูตัวไหนเขียนขวดคว้าฝัน บุตรแห่งเทพสมุทร เรียนเทพสมุทรผู้ยิ่งใหญ่ผู้ลึกลับและทรงเกียรติที่สุดในวันที่แสงแดดสดใสนี้ในที่สุดตัวข้าบุตรแห่งเทพสมุทรผู้นี้ก็ได้เปิดช่องทางการสื่อสารเฉพาะของเทพขึ้นอีกครั้งขวดลอยน้ำจะล่องลอยไปยังห้วงลึกของกระแสน้ำไปจนถึงเบื้องหน้าบัลลังก์เทพสมุทรหลังจากนั้นโปรดส่งจอมเวทแห่งท้องทะเลมารับข้าและพาข้ากลับบ้านด้วยเถิดท่านพ่อนี่โยนไป พ่อเยี่ยมมากสมแล้วที่เป็นทูตที่ท่านพ่อเลือกต้องฝากภารกิจสำคัญนี้ไว้กับเจ้าแล้วขอบใจมากๆนี่คือการชื่นชมจากบุตรแห่งเทพสมุทรเชียวนะ <laughs> เอ็นดูไหนมีอะไรต่อรอให้ข้ากลับสู่ร่างเดิมได้สำเร็จข้าจะเล่าถึงความดีความชอบของเจ้าให้ท่านพ่อฟังและมอบพื้นที่มหาสมุทรส่วนใหญ่ให้กับเจ้าทูตผู้มีจิตใจดีเจ้าจะโยนขวดคว้าฝันอีกใบงั้นเหรอแบงบูที่ผ่านไปมารวมถึงตัวข้าจะรู้สึกขอบคุณเจ้ามากเลยเหมือนเหลือขวดหนึ่งปะ หรือสองขวดได้ทีเดียวเฮ้ยนี่เหลือขวดหนึ่งจริงๆด้วยทุกคน เฮ้ยรอบนี้ไม่ได้เป็นแบบเปิดๆแฮะอยากช่วยแบงบูตัวไหนอืม Sharky Devil เทพสมุทรเจ้าคนไร้ความรู้ไอ้ถุงกระดาษที่ได้แต่วิ่งถือมีดฉันต้องแก้แค้นให้ได้อะอะไรนะแพ้แล้วยังไม่ยอมรับอีกงั้นเหรอไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นมันเป็นเพราะระดับของผู้ฝึกต่ำเกินไปต่างหากพลังของ Sharky Devil น่ะแกยังไม่รู้จักดีพอด้วยซ้ำเทพสมุทรฉันขอออกคำสั่งจงมอบพลังต่อสู้ที่ไร้ผู้ใดเทียบเคียงให้แก่ฉันฉันจะฉีกร่างไอ้ถุงกระดาษขาสั้นนั่นเป็นแปดร้อยชิ้นแล้วโยนแต่ละชิ้นลงท่อระบายน้ำแปดร้อยแห่งทำไมมันน่ากลัวจังเลยนี่เราช่วยถูกตัวไปเนี่ยนี่นะทุกคนพอส่งไปแล้วสองขวดก็จะได้รับหกสิบโพลีโคมแล้วก็นี่น่าจะเป็นภารกิจถ้าครบสี่ขวดไม่แน่ใจว่ารวมของวันนี้ด้วยไหมน่าจะรวมไหมนะ ถ้าไม่รวมมันไม่น่าจะถึงนะเนี่ยเนาะถ้าไม่รวมมันไม่ถึงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะได้อีกหกสิบโพลีโคมก็อย่าลืมมาเล่นกันทุกๆวันด้วยนะมีเวลา 19 วันก็อย่านิ่งนอนใจนะทุกคนยังไงเราก็ต้อง log in แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ทุกวันอยู่แล้วก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเสียสิทธิ์นะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะแอบอัดหน้าจอไว้พอมันครบเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าเนื้อเรื่องมันจะกาวแค่ไหนนะทุกคน <laughs> ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย